สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนาวันนี้พาท่านผู้ชม มาชมรังนกกระจาบ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆครับ นี่นะท่านผู้ชม ต้นหญ้ามี ผืนน้ำอุดม พื้นที่ปลอดภัย ต้นไม้เยอะแยะ จึงเป็นที่มาของ การสร้าง รังนกกระจาบ นี่นะครับท่านผู้ชม พื้นที่นี้ปลอดภัยนะครับนี่ก็ พื้นน้ำนะครับ ป้องกันภัยได้อย่างดี อุปกรณ์วัสดุนะครับในการทำรังก็มีนะครับเยอะแยะหญ้าสด นะครับวันนี้นำ ภาพ รังนกกระจาบน้อยมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นกกระจาบเป็นนกที่มีความเพียรนะครับ สร้างรังได้อย่างปาณีบรรจง นะครับตัวผู้ นะครับเป็นตัวที่ สร้างรังนะครับ เพื่อ เรียกความสนใจจากนกเขาสาวนะครับ นี่นะฮะวันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม รังนกกระจาบ ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ